สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการทาสีรองพื้นปูนเก่ากับไม้เทียมนะครับผมที่เป็นไม้ฝาหรือไม้ระแนงอย่างนี้นะครับผมหรือเป็นไม้เชิงชายนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะครับ ของเราคืออันนี้วิธีการทำงานของเรานะครับ เราจะทาสีรองพื้นปูนเก่าไปก่อนทุกอย่างเลยนะครับ คือแล้วแต่ลักษณะของงานนะครับ บางงานก็อาจจะทาก่อนบางงานก็อาจจะไปทาติดตั้งเสร็จแล้วค่อยทาก็ได้ แต่ว่าก่อนทาสีจริง เราจะทาสีรองพื้นปูนเก่าไปก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดน้ำมันหรือชนิดน้ำ แต่ว่า ก่อนที่เราจะทาสีรองพื้นเนี่ยแกะห่อออกมานะครับ ให้เราทำความสะอาดก่อนนะครับ โดยการเช็ดคราบฝุ่นออกให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับเช็ดออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ไม้กวาดอ่อนกวาดกวาดออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราค่อยทาสีรองพื้นนะครับ การทาสีรองพื้นก็จะมี 2 ประเภทนะครับ ก็คือมีทั้งชนิดน้ำแล้วก็ชนิดน้ำมันนะครับ รองพื้นปูนเก่า หรือจะเป็นปูนใหม่ก็แล้วแต่นะครับเผื่อบางที เราอ่านสลากเขาอาจจะผลิตมาใหม่ๆแล้วก็ทาสีรองพื้นปูนใหม่ก็ได้นะครับผม ทาสีรองพื้นปูนใหม่ก็จะถูกกว่า แต่ว่า บางทีเราหาวันที่หาอะไรไม่เจอผมก็ใช้วิธีรองพื้นปูนเก่าเลยทีเดียวจบเลยนะครับ คือรองพื้นปูนเก่าเนี่ยมันได้ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับผมแต่ว่า รองพื้นปูนใหม่มันจะได้แต่ปูนใหม่นะครับผม แต่ว่าชนิดน้ำมันก็จะราคาสูงมานิดนึงแล้วก็เหม็นด้วยนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่นะครับแต่ว่าชนิดน้ำมันเนี่ยจะทำให้สีเนี่ยติดทนนานกว่านะครับ เพราะว่าผมเคยใช้มาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ยี่ห้อเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นไม้ฝารอบนอกส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้รองพื้นปูนเก่าทั้งหมดเลยที่เป็นชนิดน้ำมันนะครับ หลังจากที่เราทาสีรองพื้นแห้งแล้วเราค่อยทาสีจริงนะครับ ผมแดดออกอย่างนี้แป๊บเดียวนะครับผม คือแต่ยังไงก็ตามแต่นะครับ เวลาเราจะ ทาสีจริงยังไงก็ก่อนที่เราจะทาสีจริงให้ทาสีรองพื้นไปก่อนนะครับ จะดีที่สุดนะครับผมมันจะทำให้สีติดทนนานนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ